พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถุงไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ณลานกิจกรรมโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอพื้นที่ประสบวาตภัยจำนวน แปด อำเภอเป็นผู้แทนประชาชนรับมอบสิ่งของพระราชทาน และต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ถุงไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบวาตภัยณอาคารศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ และในโอกาสนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวของประชาชนที่ประสบวาตภัยบริเวณหมู่บ้านม้งดอยปุยตำบลสุเทพและพื้นที่ตำบลฟ้าฮ่ามจำนวน สิบ ครอบครัวซึ่งเหตุวาตภัยดังกล่าวส่งผลให้มีบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมากปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วเหลือเพียงในบางพื้นที่ที่กำลังอยู่ระหว่างให้ความช่วยเหลือในขณะนี้ โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายด้านต่างๆเป็นการเร่งด่วนแล้ว ในการนี้ประชุมติดตามสถานการณ์เกิดเหตุวาตภัยการแก้ไขและการให้ความช่วยเหลือประชาชนชาวเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยและพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีฝนตกลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในพื้นที่ต่างๆส่งผลทำให้บ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างในพื้นที่ แปด อำเภอ ยี่สิบเจ็ด ตำบล เก้าสิบสอง หมู่บ้านโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม อำเภอสันทราย และอำเภอสันกำแพง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน